นี่คือโคกหนองนาของเพิ่นเด้อครับเด้อนี่บริเวณกะ ลูกศิษย์ว่าอยู่วังสองสามไร่นี่นะครับผมนี่เอ้าสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะ <coughs> เป็นใดๆโคกหนองนาของเพิ่น พื้นที่กะมันบ่กว้าง ทำไปก็เป็น เป็นสระน้อยท้องหลายเป็นคลองไส้ไก่เนาะครับผมที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นแปลงมันก็ รกหกเนาะเพิ่นก็ดูแล บ่ได้เพิ่นก็เนาะมันก็หกครับผมนี่ละนี่ประมาณนี้ครับผมโคกหนองนาของเพิ่น นี่ <coughs> ที่ให้เฮาชม มันก็กว้างอยู่พอสมควรว่างสองว่างสามไร่เห็นสิได้เนาะ นี่แหละครับผมที่มาตัดเอาหญ้าแต่ละมื้อมันเป็นหญ้าหวายเนาะครับผมเนาะ ช่วงหน้าฝนนั้นเฮาก็บ่ได้ขึ้นมาตัดเอาหญ้าหวายนี่มันเลยเฮ็ดให้มันแก่เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะมันหลายที่เอาแล้วมันพอได้ใกล้ๆเลยบ่ได้ขึ้นมาเอาอยู่ตรงนี้ อันนี้ มันก็ยังรก หกเนาะ รกร้างเนาะครับผมเนาะภาษาไทยก็สายสารมันก็ยังหกอยู่เพื่อกับผมก็ได้มาตัดมื้อละเล็กมื้อละน้อยครับผมให้เพิ่นเนาะ มันก็จังเปลี่ยนไปนี่แหละครับผมเดี๋ยวจะให้ส้มไปนี่เพิ่นปลูกข่าปลูกหยังปลูกข่าใหญ่เนาะครับผมนี่ นี่ที่มาทำความสะอาดให้เพิ่นมาก็เริ่มรู้สึกว่ามันสิเปลี่ยนไปหลายเติบอยู่ได้ มันก็สะอาดหูสะอาดตาไปพอสมควรจากที่หกครับช่วงนึงนะหกผมก็มาเอาหญ้ามันก็บ่ทนเนาะ ตัดทางนี้มันโป่งทางนั้นตัดทางนั้นมันโป่งทางนี้ก็เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจมาตัดนะตั้งใจมาเอาแต่หญ้ามันก็เมื่อยแต่ละเทื่อก็ นี่ครับผมเพิ่นก็ให้ <coughs> ให้ ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อได้ใช้ไปแล้วช่วงนี้ว่างการว่างงานครับผม ครับใช่ส้มโคกหนองนาของเพิ่นนี่ ตามคำคูตามสระ อันนี้ก็เป็นสระน้อยอีกหน่วยนึงครับผม ก็บ่ได้ปล่อยปูปล่อยปลาครับผม ว่าปล่อยปูปล่อยปลามันขี้ลักขี้เล่มละลายครับผม มันเลยบ่ได้ บ่ได้เผาบ่ได้หยังเนาะมันก็ เฮ็ดให้คนขี้ลักขี้เล่มเอาเบิดปูปลาหน้าเนี่ยก็ปล่อยไปกระเสียเปล่าซื่อๆ เป็ดเอาปลาธรรมชาติเข้ามาในสระนี่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยปูปลา อืม เฮาก็มามันก็ยังหกลายอยู่ครับผมผมก็ สิมาตัดให้ลายมือลายเว้นอยู่ดอกพอสมควรครับมื้อละเล็กมื้อละน้อยตัดกับผมก็บ่ได้ตัด อันนั้นครับผมบ่ได้ตัดเต็มที่เนาะอืม หญ้าที่ได้นะเฮาก็ตัดไปแล้วเพิ่นก็เอาเอาเพื่องมาถมครับสำหรับโคกหนองนาเพิ่นนี่ เอาเพื่องมาใส่เพราะบ่ให้หญ้ามันขึ้นบัดนี้ตามคันคูตามอันนี้เนาะเอาเพื่องเน่าเพื่องเศษมาใส่ให้ปรับปรุงดินเพิ่นเนาะ นี่หญ้าป้องตามสระตรงนี้ก็ ก็ตัดเอาครับผมตัดไปตัดมามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆก็พอได้ พอยุง งัวยามแล้งอยู่ครับผมนี่หญ้าตามสระตัวนี้เนาะมันแห้งลงผมก็ ลงไปตัดเอา มัน มันก็ยังได้หลายเติบพอสมควรผมตามหิมสระตามอย่างอีกหน่วยหนึงตัวนี้ก็ปลาหลายได้ครับผมเว้ย อืมหักปลาบ่แม่นปลาปล่อยว่าปลาดุกธรรมชาติที่ครับผม นี่แหละโคกหนองนาของเพิ่นเนาะที่เพิ่นเฮ็ดมาหลายปี ผลผลิตมันก็ยังบ่ถือว่าประสบผลสำเร็จในการทำได้ครับผมว่า นี่ มันก็ หลายพื้นที่ <coughs> ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถึงนี่มันบ่ได้หยังนะครับผมโคกหนองนานี่มันได้แค่นี้แหละครับ ก็ข่าสิพอขายก็บ่พอได้ขายปานใดนะครับผมนี่ปลูกแค่ข่าอย่างเดียวปลูกข่าใหญ่เนาะเพิ่นปลูก นี่ที่บริเวณที่ผมมาตัดก็ มันก็เปลี่ยนไปหลายเติบ มันอยู่ในโกนสระนี่ก็หญ้าตัวนี้ล่ะ น้ำแห้งไปผมก็มาตัดอ่ามันเป็นหญ้า หญ้าหวายเนาะ ทางสายเรียกว่าหญ้าหวายครับผม งัวก็กินแหนะบ่กินแหนะเพราะว่ามันแข็งหญ้าหวาย นี่ครับผมปูปลาสะเพิ่นก็บ่ได้ปล่อย หลาย เป็นมีอยู่สระอยู่ ใหญ่ๆอยู่สามหน่วยครับผมสระเพิ่นนี่ตัวนี้ประมาณ จักจักไร่นี่ก็กะบ่ถึงผมกันเนาะให้ส้ม ยังตัวนี้ที่ทำความสะอาดไปก็เปลี่ยนพอสมควรแล้วครับผม แล้วก็ยังอีก เลาะหัวเลาะนี่ไปอีกโอ้ยังลกลาง ลายมือลายเว้นอยู่ครับผมเพื่อสิ เพื่อสิเปลี่ยนเพราะว่าบ่ได้มาตั้งแต่ตัดอย่างเดียวเนาะนี่แหละครับผมบริเวณมันก็ยังกว้างพอสมควรสามสี่ไร่เห็นสิได้ครับหน่วยนี้ นี่อ้อมมาเฮาก็อ้อมมาให้เบิ่งแล้วเนาะครับผมนี่ นี่ข่าเพิ่นปลูกแต่ข่าครับผมนี่ ส่วนมากก็มีแต่ข่าดินมันบ่งามมันก็บ่ขึ้นนะครับผมเว้ย ต้นหมากม่วงต้นกล้วยก็มีแต่ว่ามันบ่ขึ้นครับผมดินมันบ่งามดินมันแน่นเนาะ นี่แหละครับผมหญ้าที่ผมมาเอาให้งัวแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะ ยังกว้างพอสมควร นี่หลายครับผมหญ้า ตัดทางนั้นมันก็ขึ้นทางโน้นครับผมหญ้านะนี่ ตามโค้งตามแบบนี้นี่อันนี้โค้งใส่ไก่เพื่อนนี่ หกครับผมปลากับพ่อมีอยู่พอได้กินอยู่ นี่ มึง นี่ครับผมตัดมากู้ยังอีกหน่วยนึงเนาะโอ้สะตัวหน่วยนี้สะหน่วยนี้ก็สิใหญ่กว่าหมู่รู้สึกว่าตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่ครับผม กับบ่มีปูมีปลาเนาะยังบ่ทันได้ปล่อย คือว่าล่ะปล่อยอย่างเทื่อมันก็ตาย มันคือบ่มีปลาปล่อยไปหลายโตกะ คนหลัก คนขี้ลัก ขี้เล่มหลายครับผมเอ้ย อืมคนขี้ลักขี้เล่มหลายโห ตามนองตามสะที่จริงกะ พอปล่อยปูปล่อยปลาแต่ก็ยังบ่มีประโยชน์ อย่างเลยนะครับผมยังบ่ได้อย่างพอสมควรสำหรับการโคกหนองนานี่เนาะถ้าเฮ็ดบ่ถึงสิบ่มีประโยชน์อย่างเลยสิเสียพื้นที่เปล่าๆผมคิดได้ นี่เสียดายดินเสียดายดอนไปหลายเติบถ้าทำนาก็พอได้อยู่นี่อันนี้มาเฮ็ดตรงนี้ก็ เป็นสระของหลายเป็นคลองใส่ไก่ออกไปโน่นมันก็หกเนาะครับผมเนาะ นี่ อ่ะบัดนี้ เฮาสิไปยามหนูกับกันครับผมสมสะแล้วล่ะก็ไป